ไง
ฮะ
เป็นไงล่ะเมื่อคืนนี่
มาขอเงินไหนกูเนี่ยจะซื้อเรากิน
แม่ เงินรีบจี
เออ
ไปถอนบ่
ถอนตัว
โอ้พี่น้องครับเบิ่งพุ่นนะขวดไงเด้อหันเด้อ
ขวดใหญ่เดี๋ยวมันน้อยตัวนี้เอาสองขวดก็ได้
อืมโอ้ไปนอนอยู่บ่ไปนอนอยู่โรงแรม
นอนตัว
เป็นยังก็อยากไป
ไปตัวจากไหนผัว
ไม่ได้ผัว
ขึ้นตายหัวอะไร
เฮ็ดปอง เฮ็ดหยังฮะ
ฮะ
เฮ็ดหยังนั่น
อย่าปาก
หยังก็ว่าจะฝาก
มีแนวมีแนวอย่าปากอย่าปาก
สวัสดีครับยายครับผม ไม่ใช่ทุ่มครับผมอันนี้คือบ้านบ้านดงเมืองบ่ครับ
มันเมือง
จ้า
ตำบล
เราอ้อย
เราอ้อย
ตำบลเราอ่อยอำเภอลองคำจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
หากิน
เอาเจ้ากินเราสวะพี่ยันนี่ ฮะ
ขยายจวด
อีหยังอยู่หัน ใส่มึงดู
อืม
ใส่เอาให้เบิ่งบ่บ่บ่ให้บ่ให้
อืม อืม
ใส่เรา
พายายจวดพายายจวด
อายายจวด
นะครับ
ไม่ใช่กินบ่เย็นนี่
โอ้
ฮะ
แล้วอะไรเบรกนึงเลย
ยายกับเป๊กน้ำเขาสบ
พอกินข้าวแซ่บแล้ววะ
หื
พอกินข้าวแซ่บ
เป๊กอยู่ติ
ครับ
เรียนให้ยายเบิ่งสันเบิ่งเป๊กเอา
นะ
พี่น้องครับนี่คือยายผมนะครับ
อืม
นะฮะทางบ้านดงเมืองอำเภอ ตำบล
มันจะไปทั่ว
ตำบลละอ่อยอำเภอ
ลองทำ
มันจะไปทั่วน่ะเนาะ
ลองอำเภอลองคำ
จังหวัดกาฬสินธุ์
น้ำมาจับ
อืม
นะครับพี่น้องครับอุ้ยเบิ่งครับผู้เฒ่าพอกินข้าวแซ่บพี่น้องครับนี่ครับอืม
กระสายยากระสาย
จักปีอะไรไง
แปดสอง
แปดสิบสองสองแปดปียังเป็นสาวอยู่ตัวนี้
หาผัวอยู่
ยังเกาะ
หาผัวหาผัวไหม
เสียงเกาะเสียผัว ยี่ตีบ่ดัง
เออ
ดังดังดัง
ๆเสียยังเกาะ
หาเลย
อืม นะครับโอ้ยพี่น้องครับคุณนะ
อืม
เออจักขึ้นละวันเนี่ย
อืมจักจักจักเกือบนี่
โอ้สอง สองเป๊กแล้วครับ
ครับ
น้ำมาจับ
เมื่อนี้ผมเดินทางมาทาง บ้านดงเมืองพี่น้องครับตำบล ตำบลนึงเฮ้ยหรือเปล่า
เราอ้อยเราอ้อย
ตำบลละอ้อย
อ้อยอำเภอร่องคำ
นะครับคุณยายผมเสียนะครับซึ่งเป็นน้องยายนี่แหละนะครับน้องยายอันนี้ยายผู้ใหญ่มูลนะครับ นะครับยายเสียพี่น้องเอ้ยนะครับไม่ใหญ่เฮางวดก่อนที่มาบางปีใหม่ที่มานั่งเล่นนะครับพี่น้องครับ นะครับอืมมาเบิ่งข้าวนี่กลับมาพันไม่ใหญ่เบิดซ้ำเบิดนี่จากซ้ำนะครับอืมนะฮะเอ้าขึ้นสวรรค์ได้ยายเด้ออันไหนก็บอกของอันไหนก็บอกของควายนะครับในการกับสายเป็กด้วยครับในกระได เป็กบัด
เป๊กวัดมา
เออ
เป๊กเอาไปบ้านไม่จะไม่ใหญ่หรอก
บ้านลูกกระท้องเนี่ย
อืม แม่นยัง
นะ
อ๋อไอ้บ่กิน
ไอ้พวกกินบ่
ไอ้บ่กินแต่บ่สมโซดาแต่บ่สมมัน
มาชมกันเนี่ย
บ่สมเอี่ยม
สมเอ็มจะเป็กเลย อันนี้บ่อันนี้อันนี้พูดถึงว่าเขาบ่ได้มากินเราพี่น้องเบิ่งกับผมแต่ว่าเราพูดถึงว่าในนามของยายเนาะเพราะว่าแม่ใหญ่เราอยู่ดีมีแห้งแล้วว่าแม่ใหญ่ให้ถามดีเนี่ยเป็กอีกเป็กเป็กตลอดเลยติ
เป๊กตลอด
ฮะ
เป๊กตลอด
ชอบแปดแปดสิบสองนี่เป็กตลอดเลย
ตัวที่สอง
บ่กินบ่แล้ว
กินก็แล้ว
แม่ใหญ่เฮาแม่ใหญ่ทวดเฮาพดกินบ่แม่ใหญ่พุด
กินจ้ะ
แม่ใหญ่พุดเบิดเบิดตอนนี้เท่าไหร่
ฮะ
เก้าสิบเท่าไหร่เก้าสิบสี่
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสามอันนั้นก็เป็กกันบ่
ไม่ที่กันเนี่ย
เป็กแบบ
นิดหน่อยพอกินข้าวแซ่บ
พวกกินข้าวแซ่บแต่ว่าต้องเป๊กบ่เป๊กบ่ได้
เป๊กอะไร ลูกหลาน
กินข้าวทุกข้าวก็ต้องมีเป๊ก
เออลูกหลานเอาให้กับเป๊ก
อืมจนหอดเก้าสิบสองไม่ใช่กับแปดสิบสองครับไม่ใช่แล้วว่าจะเอาตั้งร้อยเศร้าแล้ววะ เอาใหญ่เนาะ
ยายมันก็หยิบเนาะ
ไปไหนบ่เรา
เดี๋ยว เดี๋ยวเฮ็ดบุญหาไม่ใช่จันเฮาเดี๋ยวผมจังสิเบิ่งหมอลำมาให้
เออ
ให้เดมวนเบิดโควิดพุนลาจังสิ
เอ้ยก็สิดีใจเนาะ
ไม่ให้ยาย มาแล้วพี่น้องครับนี่คือยายผมครับผม
อันนี้ต่อจากป้า
ผู้นี้ ผู้นี้เป็นน้องผู้นี้ผู้นี้เป็นเอื้อยไง
อ่า
ผู้นี้เป็นน้องอันนี้ยายสุกยายทุ่ม นะครับผม ยาย เป๊กอยู่บ่
เป็ก
เป๊กบ่
มันมันยินแบบนี้
เป็กว่ายายน่ะก็มาให้เราเป็กอ้าวยก
บุ้ยจับแล้ววะเนี่ย
มันกินหลายแฉะ
อืมพี่น้องครับผม
กดไลค์กดแชร์
แก้ว นะครับอาจารย์ปองเขาชวนแล้ว อืมเพื่อได้เบิ้ง
แพงเลย
เทป พี่น้องครับเทปแม่มาแล้ว เริ่มเริ่มต่อเนื่องแล้ว
อ่านั่นนั่น
เทมาแล้วเอาเอา
ลูกสาวคะแนนเบิ่งได้ปะเนี่ย
เทมาแม่พันว่า
อ่า
กินให้ย่ายรถ กินได้กิน อันนี้บ่ได้บังคับน้องพี่น้องย่าเรามาเทแม่เรามา
เอ้ยบ่แม่ เออส้นแก้วไว้
เออ นี่เอาตามจัก โอ้พระพูดนะเอา นี่นี่ของแต่นะครับ โอ้ยมากหลาย นี่ เอา
เออ
เออ นะครับมีโอกาสมายามย่ายพี่น้องครับ
อันพ่อเขา
มาเลยพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นไงครับผมอันนี้ผู้ใหญ่ผู้ร่องผู้ร่องครับลงมาครับผมอาแม่เนี่ยเปียกครับ
บ่เมาสิ
บ่เมา เอาไปยาย
ใช่ไหม
เท่าไหร่น้องนะ
น้ำนี่ชื่อเนาะน้ำ
เดี๋ยวย่ายโหลดเออกินเบิดครับ
นี่แหม่
เออ นี่
ฟ้ามีแต่ทีมงานใส่จวดตัวนี้
เบิดทุกคนยังมา ย่อมยังมาโอ้ยนี่เอ้ย หักหลาย แก้ว เออนี่แต่ นี่แต่ สาวๆล้วนๆเลย ไอ้อีกว่าไม่ใช่ยังไง ไอ้อีกไว้นี่
มันไม่ยัน
ครับยายครับ แล้วพี่น้องครับเบิ้งก่อนนะผมผมผมบอกเรื่องจริงนะครับนี่ นี่
ที่ต่อเนื่องแล้ววันนี้
ป๊าด
มันเครื่องหรอวะ
ใกล้แล้วครับใกล้จะครึ่งนะครับ
อุ้ยขออย่าด้วยพี่น้องเด้อ
เจนก่อน
จริง
นะโอ้
เรากวดนึง
พ่อได้ซื้อให้อีกเอา กินโหลด กินข้าวแซ่บ
ไม่ยังดอกซื้อฝากไว้ก็ได้
เออเอาเอา
โอ้ยมากัน
คือฝากไว้ก็ได้ปะติ ผู้จัดการเมื่อนเขาไปอัน ในเมือง ซื้อเป็นลังมาให้เด้อ
โอ้ยซื้อมาหลาย้
เฮ ย
ฮะ เอาจะขวดสั้น
หลายหลายมันกินหลาย
อย่าอะไรกินอะไร
ซื้ออะไรกินอะไร
เออกินหลายกินหลาย
โอ้ย กินโลดกินได้จะได้ไม่แห้ง
กินหลายดอกกินทีละคาบมากัดก่อน
เอาเอาละกักพอดีกับพอพอดีก่อนปีใหม่เบิดพอดี
ไม่บ่พอดี
อืม <laughs> หายังเย็น
มากาคนนะบ่ดอกอยู่หั่น เนี่ยใช่
เอา นี่เด็กนี่เด็กยุ่นทงนี่เด็กนี่นี่
น้องหา
<laughs> แก้วเดียวเมาแล้วลงแล้ว สวัสดีพี่น้องครับบรรยากาศมาหยามย่ายครับพี่น้องครับผู้ดีเห็นมาตุ่มมาห่มอ่านะครับน้องแม่ยายเฮ้านะครับเสียนะครับแม่ยายจันครับผู้เดียวจ้อยผู้หนึ่งกับธรรมดาได้ครับทำบุญบ้านปุ๊บมาล่ำเนี่ยเต้นก้อนหมูครับย่ายเพิ่นได้อ่าพุ่นละครับผมโอ้ยเป็นสวรรค์ใหญ่เด้อเดี๋ยวมือเฮ็ดบุญพุ่นละเสียงเพียวเสียมาล่ำมาลง
เฮ้ยยันไรกัน
ทีมงานเสียงเพียวที่หูจักกันนะครับกลุ่มเฮ้าทั้งทั้งบ้านดงเมืองตำบลเล่าอ้อยอำเภอกำมะลาโอ้ยอำเภอลองค่ำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับบ้านย่ายผมอยู่นี่พี่น้องครับใครสมาซอยมาล่ำกับมาเด้อครับเด้อนะครับให้โควิดซาก่อนให้มันให้มันให้มันเงียบทุกอย่างก่อนสามารถที่จะจัดงานได้เฮาจังจัดนะครับผมนะครับเอานะครับเพราะว่าย่ายละมักมวนให้ไปบ้านพ้นพระบุญบ้านแน่ว่าเต้นอย่างเดียวครับผมเราโทษที่นึงอันนี้ก็ได้ครับผม นะครับ อืมนะฮะจังเบิงจังตุ่มจังโฮมกันนะพี่น้องเนาะนะครับผม พี่น้องครับรีดเอาแล้วครับนี่ เรียนเองนะครับนี่ <laughs> ของ
ยกความ กูไปทั่วประเทศเลยเนี่ย
เรียนไม่อะไรจะของกันบัตร
เดี๋ยวของอยากกินนี่เอาบ่
อืมเบิดกว่าละ
เอ้ยเบิดแล้ว เอาเราก่อนนะฮะ
อืมเดี๋ยวครับโอ้ยมันนะครับ
โอ้ยยังอยู่
ครับพี่น้อง
แค่พนังฮะ ฮะนั่งใส่ก็หันไปใส่
ไป แจ้งบ่ใส่บุญแล้วยิงเขา แจ้งเลยนะฮะ
อยู่ดีไม่แห้งได้ไงเด้อ นี่ผู้ยกเป็นเอื่อยผู้นางขาเป็นน้อง
ไหน เออลูกคนยังเสาน่ะ
เออ
อันนี้ลูกคนยังงา ลูกยายพัด ลูกของคนยังสุก เออนี่ลูกยายพัด ลูกของคนยังสุกพ่อหมูยังตุ่มพ่อมูลละ
ยาย เมาเราไปนี่
บ่เมา
บ่เมาไปนอนรีสอร์ทเอามาขึ้นนี่
ไป
เป็นยังก็อยากไป
อย่างมีพามีผู้เบา
สายจวดพี่น้อง
ลองคิดไปเลยเออ
แก้ว
เออ
ยาย ให้ถามเนี่ย กินเหล้านี่ไข้แน่อยู่บ่
โอเคอยู่
มีอาการเจ็บจังอยู่บ่ในท้องในใส่
บ่เก็บ
ไง
ฮะ
จะได้ล่ะเมื่อคืนนี่
มาขอมันไม่กูนึกจะซื้อเรากิน
แม่ เงินรีบสิ
เออ
ไปถอนบ่
ถอนตัว
โอ้พี่น้องครับเบิ่งพุ่นนะขวดไงเด้อหันเด้อ
ขวดไงเดี๋ยวมันน้อยตัวนี้เอาท้องขวดก็ได้
อืมโอ้
เอามาขึ้นตายแล้วเขาหัว
เออ ไปนอนอยู่บ่ไปนอนอยู่โรงแรม
นอนตัว
เป็นยังก็อยากไป
ไปตัวจากไหนผัว
ไม่ได้ผัว
ขึ้นตายหัวอะไร หัวหยันหัวหงายอยู่ ไม่ไงบอกไปทั่ว